เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นระหว่างการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาซึ่งทีมของเราคว้าชัยชนะเหนือทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีมาได้สองประตูต่อหนึ่ง ทว่าในจังหวะที่ทางเดียโกโชตาถูกทางโทซินอาราราบิโอโยแนวรับของทางสิงห์บลูดึงจนล้มลงไปแต่กลับได้เพียงแค่ใบเหลืองเท่านั้นทั้งนั้นที่เมื่อวันก่อนนั้นก็มีเคสในลักษณะเดียวกันเกิดขึ้นระหว่างเกมกับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลที่บุกไปพ่ายให้กับทางเดอะเชอรี่บอร์นมัธซึ่งในการแข่งขันเกมนั้นเองทางวิลเลียมซาลิบาปะกหลังตัวเก่งจากทางเดอะกันสเนอร์กลับถูกใบแดงไล่ออกจากสนามไป โดยเหตุนี้มันจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่หลายฝ่ายจะนำเหตุการณ์ทั้งสองนี้มาเปรียบเทียบกันแม้กระทั่งตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของทีมเราก็ได้มีการออกมาพูดถึงประเด็นนี้ในการให้สัมภาษณ์หลังเกมด้วย อย่างไรก็ตามล่าสุดทางไมค์ดีนอดีตผู้ตัดสินของพรีเมียร์ลีกก็ออกมาฟันธงแบบตรงประเด็นเลยว่าทั้งสองกรณีดังกล่าวนั้นมันมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง มันไม่ได้เหมือนกับเคสเมื่อวันก่อนเลยนะดีนกล่าว มันมีหลายจุดที่ไม่มีความชัดเจนและบอลก็ไปในทิศทางเดียวกันกับผู้ตัดสินดังนั้นในความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วผมคิดว่านั่นมันเป็นการตัดสินที่ถูกต้องแล้ว หลังจากดีนออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นดังกล่าวได้เพียงแค่ไม่นานทางแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริตลอดกาลของเราก็ฉวยโอกาสในการออกมาร่วมแสดงทัศนะตามน้ำไปเลยว่ายังไงเสียมันก็ต้องไม่ใช่ใบแดงอยู่แล้วและต่อให้ตัวของทางสล็อตจะออกมาเรียกร้องมากมายขนาดไหนมันก็คงจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ มันมีกองหลังอีกคนที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลเลยนะเนวิลกล่าวแล้วบอลก็ไปอีกทางด้วยผมรู้ดีว่าตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตอยากจะให้มันเป็นใบแดงแต่ผมคิดว่าเขาก็คงจะคิดได้เองแหละว่าเจ้าตัวได้กลับไปดูภาพช้าของจังหวะนี้อีกครั้งว่ายังไงมันก็ไปไม่ถึงขั้นนั้นหรอก เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการออกมาแสดงทัศนะของทางเจมี่คาราเกอร์อดีตปะกลังระดับตำนานของทีมเรากันบ้าง เมื่อทางเคอร์ติสโจนมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของเราระเบิดฟอร์มเทพทั้งการเรียกจุดโทษให้กับประตูเบิกร่องของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ต่อเนื่องจนมาถึงการที่เขาเป็นผู้ยิงประตูชัยพาทีมคว้าชัยชนะเหนือทางสิงห์บลูเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาอีกด้วยหลังจากเจ้าตัวได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงแทนที่ของทางอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์และยังไม่นับทางไรอันกราเวนแบกห้องเครื่องดัชแมนที่กระทำผลงานได้อย่างสุดยอดมากในการแข่งขันฤดูกาลนี้อีก นั่นจึงทำให้ทางคาราเกอร์ชี้ชัดลงมาเลยว่าณเวลานี้ลิเวอร์พูลหาได้มีความจำเป็นจะต้องไปตามง้อทางมาตินซูบิเมนดี้มิดฟิลด์คนดังของทางเรอัลโซเซดัดอีกในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้หลังจากเขาได้ถูกเจ้าตัวปฏิเสธมาแล้วหนหนึ่งในช่วงซัมเมอร์ก่อน เคอร์ติสโจนก็แค่ต้องรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ของเขาต่อไปให้ได้นะซึ่งนี่มันคือการเล่นในระดับสูงที่สุดเลยคาลาเกอร์กล่าว เขาต้องแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งกับนักเตะที่ยอดเยี่ยมอีกถึงสองคนด้วยกันแต่มันยังคงมีเกมอีกมากมายที่เขาจะสามารถลงเล่นได้ เพราะต้องไม่ลืมว่าทางลิเวอร์พูลเองก็มีเกมที่พวกเขาจะต้องลงสนาม ห้าสิบถึงหกสิบ นัดต่อฤดูกาลอยู่แล้ว สิ่งหนึ่งที่ผมคิดมาโดยตลอดก็คืออาร์เนอร์สล็อตจะมีการกลับไปไล่ล่าตัวทางมาร์ตินซูบิเมนดี้อีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนมกราคมหรือไม่แต่เมื่อคุณได้เห็นฟอร์มการเล่นแบบนี้ของโจนส์และรวมถึงคนอื่นๆในแผงกองกลางของเราแล้วผมก็คิดว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องไปตามง้อซูบี้อีก ตอนหลายสัปดาห์ก่อนผมยังคิดว่ามันยังมีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะซื้อมิดฟิลด์คนใหม่เข้ามาเพิ่มเติมแต่เมื่อคุณมีนักเตะอย่างโจนส์รวมถึงคนอื่นๆที่พร้อมจะแย่งชิงตำแหน่งกันมันก็แสดงให้เห็นเลยว่าเรามีทีมที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับภาพรวมของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ เมื่อชัยชนะของทีมเราเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ทำให้ลิเวอร์พูลยังคงรั้งตำแหน่งจ่าฝูงของตารางเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นด้วยผลงานการคว้าชัยชนะได้มากถึงเจ็ดนัดจากแปดเกมทำแต้มทิ้งห่างแชมป์เก่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วอย่างทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่หนึ่งแต้มและก็นำหน้าปืนใหญ่อาร์เซนอลอยู่ที่สี่คะแนนเข้าให้แล้ว นั่นจึงทำให้แม้แต่ทางไมก้าริชาร์ดอดีตปะกหลังระดับตำนานของยอดทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ก็ได้ออกมายอมรับด้วยตัวของเขาเองเลยว่าลิเวอร์พูลได้ผ่านการพิสูจน์ตัวเองมาแล้วมากเพียงพอที่จะทำให้เขาเชื่อมั่นได้ว่านี่แหละคือทีมลุ้นแชมป์อย่างแท้จริง ในตอนนี้มันชัดเจนแล้วนะว่าทางลิเวอร์พูลได้ก้าวขึ้นมาเป็นทีมลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวมันไม่ได้มีข้อสงสัยในประเด็นเหล่านั้นเลยแล้วมันก็ไม่มีทางที่จะผิดพลาดไปจากนี้อีกด้วยริชาร์ดกล่าว คุณจะเห็นได้เลยว่าการอ่านเกมและวางแผนการของพวกเขามันค่อนข้างที่จะทะลุปรุโปร่งเลยนะนั่นจึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมพวกเขาถึงสามารถที่จะปรับรูปแบบการเล่นให้เข้ากับการแข่งขันแต่ละนัดได้อย่างมีความเหมาะสม ด้วยเหตุนี้มันจึงทำให้ผมมีความมั่นใจเป็นอย่างมากว่าพวกเขามีโอกาสที่จะก้าวเดินไปได้จนสุดทางสำหรับการแข่งขันเบียดลุ้นตำแหน่งแชมป์ของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ผมคิดว่าสาเหตุหลักสำคัญมันก็มาจากตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนั่นแหละเพราะเขาเป็นคนที่เข้ามาช่วยการปรับการเล่นของพวกเขาให้เปี่ยมไปด้วยความเยือกเย็นและยังมีความแข็งแกร่งอย่างยิ่งโดยเฉพาะในส่วนของเกมรับ มันทำให้ลิเวอร์พูลได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่อย่างเต็มตัวพวกเขากลายมาเป็นทีมที่เล่นด้วยความมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมและเราก็แทบจะสามารถไว้ใจได้เลยว่าพวกเขาจะไม่ปล่อยทิ้งแต้มไปแบบง่ายๆให้เห็นกันอีกแล้วในการแข่งขันยุคนี้ เมื่อพูดถึงการลุ้นแชมป์ของทีมเราในสายตาของคนภายนอกอย่างทางไมก้าริชาร์ดกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูทัศนะของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่มากฝีมือของเรากันบ้างดีกว่า ว่าเขาเองมีมุมมองต่อในประเด็นนี้อย่างไรกันบ้าง ทั้งนี้เมื่อถูกนักข่าวสอบถามถึงเรื่องดังกล่าวข้างต้นตัวของทางสล็อตก็ยังคงถ่อมตัวและเขาเองก็ยังไม่ได้มองอะไรไปไกลมากถึงขนาดนั้นแต่เจ้าตัวก็มีการออกมาเปรยเลยว่าในช่วงเจ็ดเกมนับจากนี้ไปหากพวกเขายังคงสามารถที่จะเกาะกลุ่มหัวตารางของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกแบบนี้ได้ต่อไปมันก็เป็นโอกาสอันดีที่ลิเวอร์พูลจะสามารถก้าวขึ้นมาคว้าความสำเร็จได้ในบั้นปลายด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งเจ็ดเกมต่อไปจากนี้สำหรับทีมของเราในเกมลีกจะประกอบไปด้วยการบุกไปเยือนอาร์เซนอลกลับมาเล่นในบ้านเจอกับไบรตันและแอสตันวิลล่าออกไปเยือนทางเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็กลับมาเล่นที่สนามแอนฟิลด์อีกครั้งรับศึกหนักกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยเกมเยือนอีกสองนัดในการบุกไปเยือนทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและเอเวอร์ตันตามลำดับ ผมพอใจอย่างมากกับผลการแข่งขันในเกมนี้นะสล็อตกล่าว แน่นอนว่าเราอยู่ในสถานะที่ดีแต่โปรดอย่าเพิ่งตัดสินทีมของเราจากผลการแข่งขันในนัดนี้เลยเอาเป็นว่าไว้ผ่านการแข่งขันไปอีกเจ็ดเกมนับจากนี้ไปแล้วคุณค่อยมาตัดสินทีมของเราในช่วงเวลานั้น บททดสอบใหญ่ที่สุดสำหรับเราก็คือตอนที่เราต้องลงเล่นทั้งการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและการแข่งขันพรีเมียร์ลีกแบบต่อเนื่องทุกๆสามวัน นั่นแหละคือสิ่งที่ทั้งอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องเผชิญหน้ามาโดยตลอดในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมาเช่นเดียวกันกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเมื่อปีก่อนอีกด้วย ดังนั้นผมเชื่อว่านี่แหละจะเป็นบททดสอบของเราสำหรับช่วงโปรแกรมชุกเหล่านี้ประกอบกับสถานการณ์ที่เราต้องเผชิญหน้ากับทีมหัวตารางหลายๆเกมติดต่อกันด้วยมันจะสามารถทำให้เราได้เห็นกันเลยว่าทีมของเรายืนอยู่ที่จุดไหนกันแน่ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เรายังคงอยู่กับประเด็นเกี่ยวกับทางอาร์เนอร์สล็อตอีกเช่นเดียวกันแต่เป็นสถิติส่วนตัวที่เขาได้ฝากเอาไว้กับทีมของเรากันบ้าง หลังจากก่อนหน้านี้เขาก็เพิ่งจะทำสถิติกลายมาเป็นผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลที่ออกสตาร์ทการคุมทีมได้ดีที่สุดตลอดกาลนับตั้งแต่มีการก่อตั้งสโมสรของเราขึ้นมาเลยทีเดียว ขณะเดียวกันเขาก็ยังต่อยอดผลงานดังกล่าวออกมาได้เรื่อยๆโดยในตอนนี้ก็คว้าชัยชนะไปแล้วถึงสิบนัดจากการแข่งขันสิบเอ็ดเกมแรกในการแข่งขันทุกรายการ ล่าสุดหลังจากที่สล็อตนำทีมคว้าชัยชนะเหนือทางเชลซีมาได้อีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามันก็ทำให้เขาทำอีกหนึ่งสถิติที่น่าทึ่งให้เกิดขึ้น เมื่อเขาได้กลายมาเป็นผู้จัดการทีมคนแรกของพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ยุคของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาตอนที่เขาเข้ามาคุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ใหม่ๆได้การคว้าชัยชนะได้มากที่สุดด้วยจำนวนเกมที่น้อยที่สุดที่สิบนัดจากสิบเอ็ดเกมนั่นทำให้เขาเป็นรองเพียงแค่นายใหญ่เลือดสเปนิชที่ยังคงรั้งเบอร์หนึ่งตลอดกาลของลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษด้วยการสามารถคว้าชัยชนะรวดตลอดสิบเกมแรกของเขา แต่แม้กระนั้นแค่ผลงานเท่านี้ก็เพียงพอจะสะท้อนให้เห็นแล้วว่าอดีตนายใหญ่ของทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมผู้นี้เป็นของจริงแล้วมันก็ยังคงมีสถิติต่างๆอีกมากมายที่รอให้เขาไปทำลายต่อไปตามลำดับ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ